คุณอยู่ที่จะ smoke ด่าน Haven แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้ได้เลยอย่าง มาเอา site ที่ทุกคนน่าจะไปบ่อยสุดก็คือ site A ฮะ โดยถ้าเราจะ smoke ครับ มีอยู่ สอง จุดง่ายๆ ก็คือตรง ซี ที กับ Heaven อย่างนี้ฮะ อย่าให้มัน ล้นออกมา
Launching smoke.
ลักษณะก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้าเราไปฝั่งกันนะ สมมุติเรารู้แล้วมันกำลังจะบุกมาให้ smoke สองจุดก็คือตรงนี้กับตรงนี้ฮะ จะ one way หรืออย่างนี้ก็ได้ แต่แนะนำเป็น one way
Smoke's down.
แล้วเราก็โฮเลย แบบนี้เป็นต้นนะอ่ะ ส่วน site B ฮะก็สั้นๆง่ายๆฮะสองจุดนี้หนึ่งสอง
Launching smoke.
ดูลักษณะจะเป็นแบบนี้ ไม่ล้นออกมา ส่วนถ้าเราไปฝั่งฝั่งกัน คิดง่ายๆฮะ ตรงนี้เลย
Smoke's down.
แบบนี้นี่หรือถ้าเราอยากยึดตรงตรงแถวๆนี้นะก็
Right here.
smoke ตรงนี้ได้ ตรง Windows Mid
Smoke's down.
แบบนี้ เฮ้ย แบบนี้ประมาณนี้ แต่ว่าเอาเอาเอียงๆเข้าไป ข้างในหน่อย
Right here.
ส่วน site C ถ้าเราจะบุกตรงๆเลยก็มีแค่สองจุดตรง Garage กับ ซี ที ตรงนี้ สาม สอง หนึ่ง
Launching smoke.
แบบนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนถามว่าฝั่งกันเราจะ smoke ไงฮะ ก็ ตรงนี้ไม่ต้องไป smoke ฮะ ไป smoke ตรงหน้า main แบบ นี้เอ้ยหน้า
Smoke's down.
long งี้ แล้วก็อีกตรงหนึ่งก็จะไปตรง garage
Launching smoke.
แบบนี้ครับผม ประมาณนี้ เพิ่มเติมครับผม ถ้าฝั่งนู้นจะบุกจากทาง garage ไป C smoke นี้
Launching smoke.
อ่า แบบนี้ฮะก็ทางคลิปก็มีเท่านี้ครับผมก็นำไปปรับใช้กันได้ฮะ แล้วแต่ sense เกมของทุกคนเลยก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ